จับตาชมพู่หวานเจี๊ยบหรือจะไปกันใหญ่ ล่าสุดแม่ชมเคลื่อนไหวน่าใจหายมาก จับตาด่วนแม่ชมทำแบบนี้แล้ว จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ ที่ทางตัวแม่ชมพู่อารยาออกมาโพสต์ข้อความลงใน IG Story พร้อมทั้งแท็กไปหาหวานเจี๊ยบ ธนรัตน์ผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งในโพสต์ระบุว่าพักนะคะ เดี๋ยวแถลงเร็วๆนี้ค่ะ พร้อมทั้งใส่อีโมจิรูปไมโครโฟนทำให้หลายคนเกิดความสงสัยว่าสรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีดราม่าอะไรหรือเปล่า แต่ก็มีหลายคนที่มองว่าชมพู่กับหวานเจี๊ยบคงไม่มีอะไร เพราะดูแลกันมานานมาก ซึ่งในช่วงนี้หวานเจี๊ยบบินไปพักผ่อนที่ต่างประเทศ และมีหลายคนสงสัยว่าอาจจะเป็นแค่การโปรโมทอะไรหรือเปล่านั่นเอง หลังจากนั้นทางหวานเจี๊ยบก็ได้ตอบกับ IG Story ของชมพู่แล้ว โดยโพสต์ข้อความสั้นๆว่าพักเต็มที่ละแม่ และใส่อีโมจิหัวเราะน้ำตาไหล พร้อมทั้งแท็กไปที่ IG ของชมพู่ด้วย ล่าสุดเข้าไปส่องอินสตาแกรมของแม่ชมเห็นได้ว่าตรงไบโอของแม่ชมพู่ได้ลบคอนแทคของหวานเจี๊ยบออกแล้ว การเคลื่อนไหวนี้ของแม่ชมก็ทำเอาแฟนๆหลายคนมีใจหายกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามแฟนๆอีกด้านก็เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ด้านชมพู่ได้ลบคอนแทคออกนานแล้วนั่นเอง อย่างไรก็รอฟังจากปากทั้งคู่กันเองว่าสรุปเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่